Bass in your face.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพลอยใสเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้พลอยใสมาพร้อมกับรถกระบะแคปนะคะ ลูกค้ารุ่นนิยมนะคะ ใครๆก็ใช้กันนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ Vigo นะคะ ตัว 2.5 ตัว G นะคะ ปี 2013 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 141,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 440,000 บาทนะคะ ลูกค้าราคาถูกนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ประวัติดีนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถ 0% ได้เลยนะคะ ดาวน์ 0% ทันทีเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ออปชันของเจ้า Vigo คันนี้กันเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวไฟหน้าของรถเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟธรรมดานะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านข้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นชุดโครเมียมตรงขอบนะคะ แล้วก็มีโลโก้แบรนด์หลักชัดเจนนะคะ แล้วก็ตัดด้วย3เส้นตรงกลางนะคะ สวยๆเลยนะคะ ป้ายทะเบียน 2ทพเท่าพสำเภา2529 นะคะ กรุงเทพมหานคร ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปได้เลยนะคะ เลขสวยกันเลยทีเดียวนะคะ มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ 1 คู่นะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของรถนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยแตกงาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ในส่วนของ ล้อนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกยางนะคะยางเดิมๆเลยนะคะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ คันนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าใครที่มองหารถ รถราคาดีราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ ว่าของเราเป็นรถคัดเกรดทุกคันนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้กระจกจะเป็นกระจกเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์นะคะไฮลักซ์ชัดเจนนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะมาด้วยนะคะ ลูกค้ารอบคันในส่วนของตัวกระจกด้านหน้านะคะ แล้วก็กระจกนะคะไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าไม่เคยมีการแตกไม่มีการชนนะคะ ในส่วนของที่เปิดนะคะ ตัวด้ามจับประตูนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ตัวบันไดนะคะก็ ประมาณนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ เริ่มที่ตรงนี้เลยนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ LED นะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยออกแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะจะมีโลโก้นะคะไฮลักซ์แล้วก็ชื่อรุ่นตัว G นะคะ นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะตรงนี้นะคะ ลูกค้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่เปิดจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ 1 จุดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ อันนี้คือภายในด้านหลังนะคะ แล้วก็ภายหลังกระบะนะคะ ลูกค้ารอยการใช้งานแทบจะไม่มีเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าใครได้ไปก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะรถสำหรับค้าขายนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะคันนี้ราคาเพียง 400,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะ ภายในตัวรถนะคะคันนี้นะคะเขาจะออกแบบมาเป็นสีโทนสีเบจนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะสวยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวปรับกระจกล็อกกระจกนะคะ ลูกค้าระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะคะ ในส่วนของกระจกซ้ายขวานะคะ ลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะคะ เป็นปรับอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสีครีมสีเบจอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวปรับนะคะ จะเป็นตัวปรับมืออยู่นะคะ พวงมาลัยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสามารถรับโทรศัพท์นะคะ หรือว่าเลือกโหมดทำอะไรที่พวงมาลัยได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะคะคันนี้นะคะ เลขไมล์นี่เลยนะคะ 141,415 กิโลเมตรนะคะ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ วิทยุ FM นะคะ ลูกค้าสามารถเสียบแผ่น CD ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ สามารถเสียบแผ่น CD ได้นะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นปรับมืออยู่นะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ ลูกค้าเบรกมือจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของให้ด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรามีช่องใหญ่นะคะสำหรับเก็บสัมภาระให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คันนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าภายในก็คือเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ลูกค้า แคปนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้นะคะ ให้ดูตรงตัวน็อตก่อนเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้ไปนะคะ ลูกค้าน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ เป็นรถบ้านรถใช้งานนะคะ ลูกค้าเบาะนะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ เว้นระยะห่างได้พอดีเลย พอสมควรเลยนะคะ ลูกค้า ไม่เก่าเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครที่ได้ไปในราคา 400,000 บาทนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะคะของเจ้า Vigo คันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ เข้ามาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ลูกค้า ท่านใดสนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะ Vigo คันนี้นะคะ 2.5 ตัว G ปี 2013 นะคะ ใครที่ตามหานะคะ บอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้นะคะ ก่อนจากกันนะคะพลอยสายฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็วันหลังนะคะจะเอาคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็รถใหม่ๆนะคะ มาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ